สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาแคมปิ้งกันนะ
Are you ready, dear? Oh, we must be sure there's no turning back once we're out the door. Leave your message here on the telephone, 'cause we've no idea when we're coming home. Any place we wander to, any season we go through, I'll be fine as long as I'm with you. Heaven knows, heaven knows.
นี่ครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่แคมป์ใหม่แก่งกระจานนะครับประมาณปีหนึ่งแล้วนะที่เราไม่ได้ไปแคมปิ้งกันแต่ว่าวันนี้สุดท้ายได้มาก็เดี๋ยวพามากินกาแฟตอนเช้าสบายๆนั่งทำกาแฟกันแล้วก็เดี๋ยวพาทัวร์แคมป์แล้วกันคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราก็เหมือนย้ายที่ทำงานแหละทุกคนเราก็ติดงานติดอะไรมาทำด้วยแล้วก็พาน้องๆในทีมมาด้วยนะครับพักกันอยู่3เต็นท์ผมก็ซื้อเต็นท์ใหม่มาด้วยเต็นท์หนึ่งแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะถ่ายโปรเจกต์ของ Bondi Jelly นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัด station ชงกาแฟน่าจะชงให้น้องๆในทีมด้วยแล้วก็ชงให้บิวด้วยเดี๋ยวผมพาทัวร์แคมป์นิดหน่อยละกันอันนี้เป็นเต็นท์ใหม่ของเราอันนี้คือเต็นท์ของ DOD นี่รุ่น เสาเดียว One Pole นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นไซส์ M นะครับมันเป็นเสาตรงกลางแต่เราซื้อของในนิดหน่อยนะจริงๆมันเป็นเสาเดียวตรงกลางแต่ว่าเราไปซื้อเสาที่มาเปลี่ยนเป็นแบบว่าให้ข้างในมันโล่งๆแบบนี้ได้นะใช้งานครั้งแรกก็ค่อนข้างทับจิตทับใจตรงนี้ก็เป็น tarp ของเราที่จริงๆเราได้มาประมาณเป็นปีแล้วแล้วก็เพิ่งได้เอามาใช้เหมือนกันนะครับตอนแรกติดตัว Snow Peak ที่เป็น Land Station มาด้วยแต่ว่าไม่ได้กางนะครับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปแล้วก็น่าจะเขาเรียกว่าเหมือนเดินทางเข้าออกด้านหน้าด้านหลังไม่ค่อยสะดวกก็เลยเอาอันนี้แล้วกันเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยใช้ตัวใหญ่สุดแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับทุกคนวิวสวยมาก ดูดิ อันนี้เป็นวิวแบบวิวแก่งกระจานนะคือเป็นแก่งอะเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาเป็นวิวเขา ตรงนั้นก็เป็นวิวเขาไกลๆก็เป็นวิวเขานะทุกคนด้านนู้นก็เป็นเหมือนเป็นแบบเขาแบบหลายระดับซ้อนๆกัน สวยเดี๋ยวพาไปดูแคมป์ของเราไม่ใช่แคมป์ของเราสิบุคคลในแคมป์ของเรา
อ๋อ มาแล้วคุณธนิน
เป็นไงบ้างครับคุณบิวมาแคมป์ครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
เหนื่อย สนุกกวกจิ้งจก แล้วก็หลับสบายมาก
เดี๋ยวจะเปิดคาเฟ่นะคุณบิว
เฮ้ยจริงวะเนี่ยหิวพอดีเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่ กินอะไรดี
มีเมนูอะไรบ้างบอกมา
โอ้รอบนี้มีแต่กาแฟดำนมก็ไม่มีน้ำหวานกับกาแฟ ไม่มีเหมือนกัน เอากาแฟไหม
ไม่ ได้นะไม่เตรียมพร้อมอ่ะ
อ้าว ก็เราเป็นสายแบบ
มีบอนดี้เจลลี่เอาไปทำอะไรได้ไหม
drip ไง เออเอามาเลย เอามาทำให้
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
กาแฟดำ drip เย็นใส่บอนดี้เจลลี่ drip เย็นมันจะไม่ได้เข้มมาก น่าจะกินได้อยู่
ลองดูนะสามารถทำให้คนที่ไม่ค่อยกินกาแฟดำเนี่ยกินได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยวลองดู
ไปเปิดร้านเลย
ได้
จะรีบไปเล่นล่องแก่ง
ไป อันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะทุกคน น้องๆก็เลยเริ่มเก็บเต็นท์กันแล้ว แต่เดี๋ยวผมเปิดร้านกาแฟก่อน อันนี้เต็นท์เดิมของเรา สีน้ำตาล แต่ว่าเอา flysheet ออกไปแล้ว จริงๆมันเป็นสีน้ำตาลแบบนู้น นี่ ของยี่ห้อฟิลดอร์ นี่ เก็บแล้ว อันนี้ซื้อมาจาก Decathlon นะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจริงๆค่อนข้างคุ้มราคา 2,200 แต่ว่าไม่มีประตูหลัง มีประตูหน้าอย่างเดียว คุณบิวภูมิใจนำเหนอ ซื้อมาทำคอนเทนต์บอนดี้นะครับ กระติก
ไม่ซื้อมาใช้ด้วยโหแพงขนาดนี้ซื้อมาทำคอนเทนต์บันดี้
นี่ นะ ต้องบอกว่าจริงๆตอนแรกอะเราจะซื้อกระติกเยติอยู่แล้ว แต่ว่าสีมันเหมือนน้องคอลลาเจนน้องพีชญี่ปุ่น
นี่ดูสีเหมือนกันไหมอะให้เพื่อนๆดูเป็นทุกคนถ้ามีแบรนด์ที่สีเหมือนเยติเพื่อนๆจะซื้อไหมแล้วมันแช่เย็นได้อะเพราะว่าบอนดี้เจลลี่แช่เย็นกินได้แล้วสดชื่นแล้วก็มีประโยชน์อะคอลลาเจนอะก็เลยรู้สึกว่าแบบ
นี่ อ่ะ นะ
แต่ค่าเหมือนเท่าไหร่รู้ไหมค่าตัวน้องอะ 16,000
แพงอยู่ โอเค แต่ว่าจะบอกว่าเก็บความเย็นดีมากนะทุกคนเยติ
คิดถูกมากที่ซื้อเพราะว่าสีนี้เนี่ยคือ สำหรับแบบว่าผู้หญิงใส่แคมป์ผู้ชายก็ใช้ได้คือรู้สึกว่าแบบพอมาอยู่ในนี้นะน้องเป็นความสดใสของที่นี่ทำให้ทุกคนอยากกินอะไรเย็นๆตลอดเวลา
อ่ะ <laughs> จริงนะทุกคนน้องเป็นความสดใส ทุกคนดูวิวที่เราเห็นดิ นี่ โอ้โห ชิล โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาจัด station กาแฟกันดีกว่า ตอนนี้ทุกคนเขากำลังทำหน้าที่ของตัวเอง บิวก็แต่งหน้า น้องๆก็เริ่มเก็บเต็นท์ เดี๋ยวเราจะ ตั้ง station กาแฟ
I don't cry when it rains no more, or I get dirt on my shoes. I don't mind climbing 8 more floors, 'cause these stairs are all heading to you. I don't wait for tomorrow's sunshine when I feel it today. And when it's cold in the dead of winter, remember that snow melts away. One more cold drink, one more road, one more dance before the doors get closed. Please remember, enjoy the show. Let's get happy before we get old. We don't need plans or a fancy agenda.
Well, let's just see where it goes. We got no care for the way people stare at the dust and the dirt on our clothes.
ไป เอาไปให้บิวชิม แจ้ อุ้ยหายไปหมดแล้ว หายไปหมดแล้ว
ไม่ขอชิมกับวิวหลักล้าน
อันนี้เป็นดริปเย็น แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้ใส่บอนดี้เจลลี่นะ
ให้ชิมใช่ไหม
ใช่
คือเมนูอะไรนะ
ดริปเย็น drip on ice เป็นกาแฟโคลัมเบียมันจะออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง
กลิ่น
เปรี้ยวแล้วก็หอมหอมแบบ
ขอโทษนะกินเหมือนอันเนี้ยพูดได้ไหม
พูดมา
แกงชนิดหนึ่ง กลิ่นอะมันเหมือนแกง พอดีว่าเราเนี่ยไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่แต่ว่าเราจะเริ่มหัดกินแล้วแกงหน่อไม้
เฮ้ย
ก็มันเปรี้ยวอ่ะมันมีกลิ่นเปรี้ยวเหมือนแกงหน่อไม้อ่ะ <laughs> แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้า
เกินไป
อันนี้คือกาแฟอะไรนะอารัมบ้า
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
อันนี้กินง่ายจะอ่อนๆจะแบบชิวๆอ่ะ
ให้ดิฉันได้พูดความรู้สึกของดิฉันเอง คุณหยุดมอบความคิดอะไรต่างๆให้ดิฉัน
โอเค
เปรี้ยวเปรี้ยวนำขมนิดเดียวเลยอะแบบนิดเดียวกินง่าย ถือว่าดีถือว่ากินง่ายมากเลยนะอันเนี้ยแบบว่าเปรี้ยวนำขมนิดนึงแล้วก็พอกินเข้าไปปุ๊บไม่ใช่แกงหน่อไม้แล้วเป็นกาแฟกลิ่นอะมันหลอกล่อให้เราแบบไม่ไปคิดถึงอย่างอื่น เหมือนคล้ายๆ แบบว่าปีศาจที่กลายร่างเอามาเป็นกาแฟโคลัมเบียจากแกงหน่อไม้สู่กาแฟโคลัมเบียขอบคุณค่ะ
นี่เราถือว่าประสบความสำเร็จไหมเนี่ย
สำเร็จดิทำให้คนที่เพิ่งเริ่มกินกาแฟเนี่ยปกติจะกินแต่กาแฟใส่นม ลาเต้อะไรอย่างเงี้ย ลาเต้มัทฉะลาเต้แล้วก็ โปเต้อะไรอย่างเงี้ย
โปคอนเน่จะมาหมดสรุปแล้วเขาก็ทิ้งไว้ให้เรากินอยู่ดี
อร่อยอร่อยถือว่าโอเคนะแบบมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อร่อยนะเนี่ยอันเนี้ย
เป็นอะไรปกติจะชอบกินกาแฟใส่ผลไม้
กาแฟคือหอม
กาแฟใส่ผลไม้ใช่แต่ว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้คือคุณธนินไม่มีอะไรเลยนอกจากกาแฟแล้วก็น้ำเย็น
เราเตรียมเป็น
นมก็ไม่มีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเป็นสูตรที่ไม่เคยกินเพราะปกติธนินจะเป็นคนที่กินกาแฟช็อตแบบกินกาแฟแบบเข้มมากแบบสไตล์คนอิตาเลียน กินกาแฟแบบเข้มแบบเข้มแบบ เข้มชนิดที่ว่าเคยแอบกินแล้วคือปวดหัว แบบหูกินแบบนี้ได้ไงแค่เราจิบนิดเดียวเราปวดหัวเลยอ่ะ
อันนี้เป็นแบบชิวๆอันนี้มาแคมป์เราก็เลยเตรียมเป็นดริปมาอันนี้เมนูแรกสุดท้ายคอที่ไม่ใช่คอกาแฟเขาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ตกมาเป็นของเรา <laughs> ทุกคนเมนูต่อไปของเราคือ Ice Americano เพราะฉะนั้นเราต้องทำเอสเปรสโซ่ช็อตเราจะใช้ Flair เอสเปรสโซ่เครื่องนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องบดเพราะว่าอันเมื่อกี้เราบดสำหรับดริปอันนี้เราบดสำหรับเอสเปรสโซ่วันนี้เราใช้เมล็ดอันนี้ครับ ใช้เมล็ดอันนี้ เป็น fruity ก็เหมาะกับการทำอเมริกาโน่อยู่
It's the moonrise taking shape. You got the whole world pressed to your face, and when you look All you see are stars. What they say, they don't know. It's like a paper cut that seems to grow until all that hurt seems to feel like home. You're down on your knees and over your head.
อ้าวน้องกี้
ค่ะ
ครับพี่จะบอกว่ามันอาจจะเปรี้ยวนิดหน่อยเพราะว่าพี่ชงแล้วมันไอ้นี่นิดหนึ่ง
อร่อยค่ะ มันไม่ขมมากมันกินได้เลยเพราะไม่มีนมแล้วมันไม่ขมมากมันมีรสเปรี้ยว
พี่ใส่น้ำนิดนึงน้ำเยอะหน่อยวันนี้ปกติจะเข้มข้นกว่านี้แต่วันนี้เอาน้ำเยอะหน่อย
กินได้ค่ะ
นะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อจากนี้เราปิดร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวเราจะไป ถ่ายเสื้อยืดบอนดี้นะครับวันนี้ก็น่าจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสอัด vlog ก็เดี๋ยวอัดมาให้ดูกันอีกนะครับวันนี้ก็เป็น vlog ชิลๆบรรยากาศแคมปิ้งตอนเช้าของวันที่เราจะกลับแล้วจริงๆ2วันแรกเหนื่อยมากก็เลยยังไม่ได้อัดนะวันนี้ว่างๆก็เลยชงกาแฟแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวทำคลิปให้ดูกันอีกนะครับวันนี้แค่นี้แล้วกันนะครับฝากติดตามด้วยครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ